ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในเมืองกลับตัวสั่นกลางตลาด เมื่อเขาเผชิญหน้ากับเด็กขอทานสามคนที่หน้าตาเหมือนอดีตภรรยาที่เขาทอดทิ้ง แต่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นแค่ภาพหลอนกลับกลายเป็นความจริงที่น่าขนลุก เพราะความลับในอดีตที่เขาเก็บซ่อนไว้กำลังจะกลับมาทวงคืนทุกอย่าง และคืนนี้เขาอาจไม่ใช่คนเดียวในคฤหาสน์หลังนั้นอีกต่อไป ถนนหน้าคฤหาสน์หรูเงียบสงบในเช้าวันอาทิตย์ ต้นไม้สองข้างทางไหวเบาๆตามแรงลม เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วแต่ภายในรถโรลรอยกลับเงียบสนิท ชายสูงวัยในสูทสีเทานั่งนิ่งอยู่เบาะหลัง ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยร่องรอยความเครียด เขาชื่อวิบูลย์ เศรษฐีเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นับไม่ถ้วน วันนี้เขากำลังจะไปเปิดอาคารใหม่ใจกลางเมือง แต่เมื่อรถเลี้ยวออกจากประตูรั้ว เขากลับต้องชะงัก ตรงฟุตบาทหน้าคฤหาสน์มีเด็กขอทานสามคนนั่งกอดเข่าข้างถังขยะ พวกเขาสวมเสื้อผ้าเก่าเก็บและใบหน้าเปื้อนฝุ่น แต่สิ่งที่ทำให้วิบูลย์ตัวแข็ง คือตอนที่เด็กคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นมองเขา เด็กคนนั้นหน้าตาเหมือนพิมพ์เดียวกับภรรยาเก่าของเขา คนที่จากเขาไปเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน เขาขมวดคิ้วแน่น เพ่งมองอีกครั้ง เด็กอีกสองคนก็เหมือนกัน เหมือนกันจนเกินไป ใบหน้าเรียวยาวจมูกโด่งริมฝีปากได้รูป และดวงตาดวงตาคู่นั้น ที่เคยจ้องเขาด้วยน้ำตาก่อนจากกันตลอดชีวิต จอดรถเขาสั่งทันที คนขับเบรกเสียงดัง วิบูลย์เปิดประตูลงจากรถอย่างไม่สนใจใคร เขาเดินตรงไปยังเด็กทั้งสาม หัวใจเต้นแรง ฝ่ามือเย็นเฉียบ เด็กทั้งสามเงยหน้าขึ้นมามองเขาพร้อมกัน ราวกับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมา พวกหนูชื่ออะไร เขาถามเสียงสั่น เด็กคนหนึ่งยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับที่ภรรยาเขาเคยยิ้ม หนูชื่อพาย อีกคนตอบแทรกทันที หนูชื่อพลอย และคนสุดท้ายพูดเสียงเบา หนูชื่อพิมพ์ สามชื่อที่เขาจำได้แม่น ชื่อที่เขากับภรรยาเคยตั้งไว้เล่น ฮ่าฮะ หากพวกเขามีลูกแฝดสาม แต่ลูกเหล่านั้นไม่เคยเกิดมา หรือเขาคิดแบบนั้นมาตลอด วิบูลย์เริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง เขามองเด็กทั้งสามสลับกัน ความเย็นวาบแล่นขึ้นหลัง แม่ของพวกหนูคือใคร เขาถามอีกครั้ง เด็กทั้งสามไม่ตอบ แต่กลับยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขา มือของเขาสั่น เขารับมันมาเปิดดูช้า ฮ่าฮะ เป็นภาพถ่ายเก่าขอบขาด ซีดจาง ภาพหญิงสาวคนหนึ่งในชุดคนไข้โรงพยาบาลจิตเวช ข้างใต้ภาพมีข้อความเขียนด้วยลายมือวัด ฮ่าฮะ เธอยังอยู่ที่นั่น และเธอรอคุณอยู่ เสียงแตรรถคันหนึ่งดังขึ้นกลางถนน แต่วิบูลย์ไม่ได้หันมอง เพราะเมื่อเขาเงยหน้าจากกระดาษ เด็กทั้งสามหายไป ไม่มีร่องรอย ไม่มีฝุ่น ไม่มีเสียงฝีเท้า เขาหันซ้ายหันขวา ดวงตาสั่นไหว ถนนเงียบสงัดเหมือนก่อนหน้า แต่ในอกของเขาเต็มไปด้วยแรงบีบ เหมือนอดีตทั้งหมดกำลังรัดคอเขาทีละน้อย เขาควักมือถือออกมา มือสั่นจนแทบกดไม่ติด กดเบอร์หนึ่งที่เขาไม่เคยโทรหาเลยตลอดสิบเจ็ดปี เสียงสายในดังขึ้นครั้งเดียว ก่อนจะมีเสียงรับสาย เป็นเสียงที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีก เสียงของภรรยาเก่าเขาเอง วิบูลย์ เสียงนั้นแผ่วเบาและสั่นเครือ พวกเขากลับไปหาเธอแล้ว เธอจะหนีไม่ได้อีก เสียงในสายเงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา วิบูลย์ยืนค้างกลางถนน ขาทั้งสองข้างเหมือนจะหมดแรง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆดำเริ่มก่อตัวเหนือคฤหาสน์ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือก ลมพัดแรงจนต้นไม้ไหวอย่างรุนแรง ใบไม้ปลิวว่อนราวกับบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น เขากำโทรศัพท์แน่นในมือ ก่อนจะหันกลับเข้าไปในรั้วคฤหาสน์ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินดังชัดในความเงียบ ทันทีที่เขาเปิดประตูบ้าน อากาศด้านในกลับเย็นกว่าข้างนอก เย็นเหมือนเดินเข้าสุสาน รูปถ่ายครอบครัวบนผนังสั่นไหว จู่ๆไฟในห้องโถงก็ดับลง เหลือเพียงแสงจากหน้าต่างที่ส่องเข้ามา บนพื้นพรมตรงบันได เขาเห็นรอยเท้าเล็กๆสามคู่ เต็มไปด้วยคราบดินและฝุ่น รอยเท้านั้นมุ่งตรงขึ้นไปยังชั้นสอง หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาเดินตามรอยขึ้นไป บันไดแต่ละขั้นที่เขาเหยียบเหมือนยิ่งหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ จนกระทั่งเขาหยุดอยู่หน้าห้องนอนเก่า ห้องที่เคยเป็นของภรรยาเขา บานประตูเปิดแง้มออกเล็กน้อย มีเสียงกระซิบเบาๆดังลอดออกมา เสียงเด็กสามคนพูดพร้อมกัน พ่อ พ่อกลับมาแล้ว มือของเขาสั่นเกินกว่าจะผลักประตูเข้าไป แต่เขาก็ยกมือขึ้น และค่อยๆดันประตูบานนั้นออกอย่างช้า ฮ่าฮะ เสียงบานพับลั่นเอียด ในห้องสลัว แสงจากหน้าต่างสะท้อนเงาเล็กๆสามเงาที่ยืนเรียงกันหน้าเตียง เด็กทั้งสามหันมาพร้อมกัน ใบหน้าของพวกเขาไม่ใช่แค่คล้ายภรรยาเก่า แต่ตอนนี้กลับเหมือนเขาทุกกระเบียดนิ้ว เหมือนจนแทบแยกไม่ออก พายพลอยพิมพ์ยิ้มช้าๆพร้อมกัน แล้วพูดด้วยเสียงเดียวกัน เรากลับมาแล้ว พ่อและเราจะไม่ไปไหนอีก เสียงคำว่าพ่อจากปากเด็กทั้งสามดังก้องในหัววิบูลย์เหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตที่ไม่มีวันลบเลือนไปได้ ขาของเขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่บรรยากาศในห้องกลับยิ่งแน่นทึบ อากาศหนาวจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว เด็กทั้งสามก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว พร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาเรืองแสงจาง ฮ่าฮะ ไม่ใช่แสงของมนุษย์ มันคือแสงที่เต็มไปด้วยคำถามคำตัดพ้อและความเจ็บปวดที่ไม่ได้รับคำตอบ พ่อจำสัญญาได้ไหม เสียงพิมพ์เบาและชัดเจน สัญญาที่พ่อให้ไว้กับแม่ พลอยพูดต่อเสียงแหลมเหมือนกวนจิตใจ พ่อบอกว่าจะไม่ทิ้งพวกเรา พายพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ แต่คำพูดกลับแทงลึกถึงกระดูก วิบูลย์พยายามกลั้นน้ำตา ภาพอดีตถาโถมเข้ามาในหัว เสียงทะเลาะ เสียงร้องไห้ของภรรยา เสียงประตูที่เขาปิดใส่เธอเป็นครั้งสุดท้าย เขาคิดว่าเรื่องนั้นจบไปนานแล้ว เขาเชื่อว่าเธอไม่มีวันมีลูก เขาเชื่อว่าเขาหลุดพ้นจากอดีตนั้นแล้ว แต่วันนี้อดีตกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา และมันไม่ต้องการคำขอโทษ พิมพ์เดินเข้ามาใกล้ที่สุด เธอยื่นบางสิ่งให้เขา กระดาษแผ่นหนึ่งเก่าซีดขาดมุม วิบูลย์มองมันช้า ฮ่าฮะ เป็นใบสูติบัตร ชื่อมารดาคือลลิตา ชื่อบิดาคือวิบูลย์นรนอง ทั้งสามใบ วันเกิดตรงกัน เป็นวันเดียวกับวันที่ภรรยาเขาหายตัวไปจากโรงพยาบาล แม่รอพ่อจนวันสุดท้าย พลอยพูดเบาๆขณะน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่พ่อไม่เคยกลับไป เสียงเงียบลงอีกครั้ง วิบูลย์ทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นเกินควบคุม เสียงหัวใจเขาดังจนได้ยินในความเงียบ เด็กทั้งสามเดินเข้ามาล้อมเขาไว้ ยื่นมือออกมาพร้อมกัน มือเล็กๆ เย็นเยียบ สัมผัสกับแก้มเขาเบา ฮ่าฮะ แล้วเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง คือเสียงพายกระซิบว่า พ่อคราวนี้เราจะพาพ่อไปอยู่ด้วย ทันทีที่เสียงกระซิบจบลง ภาพทุกอย่างรอบตัววิบูลย์เปลี่ยนไป จากห้องนอนสลัวกลายเป็นห้องว่างเปล่าสีขาวโพลน ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีหน้าต่างไม่มีประตู มีเพียงเขาและเงาสะท้อนของตัวเองในพื้นขัดมัน เขาหายใจแรงหัวใจเต้นถี่ เสียงของเด็กทั้งสามยังคงดังอยู่ รอบด้าน จากทุกทิศทุกทาง พ่อไม่อยากอยู่กับพวกเราเหรอ พ่อทิ้งเราอีกแล้วเหรอ พ่อสัญญาแล้วนะ เสียงเหล่านั้นทวีความก้องและไกล จนเขาต้องเอามืออุดหู แต่เสียงไม่ได้หายไป กลับยิ่งดังในหัวของเขาเอง อยู่ดีๆเงาสะท้อนของเขาในพื้นก็เริ่มเปลี่ยนไป จากชายชราในชุดสูทกลายเป็นชายในชุดคนไข้ ดวงตาว่างเปล่า ใบหน้าซีดเซียวและปากที่กระตุกยิ้มช้า ฮ่าฮะ เขาหันซ้ายขวาอย่างตื่นตระหนก ไม่มีทางออก ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเริ่มตะโกน ตะโกนเรียกชื่อเด็กทั้งสาม แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เสียงของเด็กอีกต่อไป มันลึก เย็นชา และเต็มไปด้วยความแค้น จากปลายห้องสีขาวเงาดำเริ่มคลืบคลานเข้ามา ทีละนิดทีละน้อย จนห้องทั้งห้องถูกกลืนด้วยความมืด และในเงามืดนั้น เขาเห็นเธอ ลลิตาภรรยาเก่าของเขา เธอยืนอยู่เงียบ ฮ่าฮะ ในชุดคนไข้ที่เปื้อนเลือดแห้ง ใบหน้าซีดเผือดแต่ดวงตาแดงฉาน เธอยกมือชี้มาที่เขา ก่อนจะพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ หมดเวลาแล้ววิบูลย์ ความจริงของพ่อที่หนีมาตลอด มันถึงเวลาต้องชดใช้ เงาดำเบื้องหลังลลิตาขยับไว้ เหมือนบางสิ่งกำลังคลานเข้ามาใกล้ เสียงคลืดคลาดของเล็บขูดพื้นดังก้อง พร้อมกับเสียงกระซิบซ้อนทับหลายชั้น เสียงร้องไห้เสียงหัวเราะเสียงสวดเบา ฮ่าฮะ วิบูลย์ถอยหลังจนหลังชนผนัง แต่ไม่มีที่ให้หนีอีก สายตาเขาเริ่มพร่ามัว ทุกการหายใจเหมือนกลืนเอาความหนาวเข้าไปในปอด ลลิตาเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮะ แววตาเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบ ทำไมถึงเลือกจะลืมเรา เธอหยุดอยู่ตรงหน้า ยกมือขึ้นแต่หน้าผากเขาเบา ฮ่าฮะ ภาพในหัววิบูลย์ระเบิดพรึบขึ้นมาทันที ภาพเขาในวัยหนุ่มทิ้งภรรยาไว้ในห้องพักผู้ป่วย ภาพใบหน้าลลิตาตอนรู้ว่าเขาจะไม่กลับมาอีก เสียงร้องของเด็กทารก เสียงแพทย์บอกว่าเธอคลอดแล้ว สามชีวิตเล็กๆที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เขาทิ้งพวกเขาไว้ เหมือนขยะ เสียงลมหายใจของเขาสะดุด มือทั้งสองข้างสั่นเกินควบคุม น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ขอโทษ เขาพูดเสียงแผ่ว ฉันขอโทษ ลลิตายืนนิ่ง ใบหน้าที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว แต่เงาดำข้างหลังเธอกลับขยับเร็วขึ้น ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรอีก เสียงเด็กร้องพร้อมกันดังขึ้น พ่อสายไปแล้ว ทันใดนั้น ผนังสีขาวรอบตัวเริ่มพังทลาย เหมือนห้องทั้งห้องกำลังถล่ม ทุกอย่างหมุนวนรอบตัวเขา เสียงหัวเราะเสียงกรีดร้อง และเสียงกระซิบประโยคสุดท้าย เราจะอยู่กับพ่อตลอดไป วิบูลย์ล้มลงกับพื้น แสงวูบวาบสุดท้ายในห้องคือภาพของเด็กทั้งสามยืนอยู่ข้างเขา ยิ้ม เงียบ และไม่กระพริบตาเลยแม้แต่นิดเดียว ร่างของวิบูลย์นอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลงจ้องเพดาน ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แสงรอบตัวเริ่มจางลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน ก่อนทุกอย่างจะดับมืดไป เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บ้านของคฤหาสน์เดินเข้ามาตามปกติ แต่สิ่งที่เธอพบกลับไม่ปกติเลย วิบูลย์นอนนิ่งอยู่กลางห้องนั่งเล่น ตาเบิกกว้างน้ำตาไหลอาบแก้ม รอบตัวไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยบุกรุก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่อาจอธิบายได้ กระดาษเก่าซีดสามแผ่นวางเรียงอยู่ตรงหน้าเขา ใบสูติบัตรของเด็กสามคน ชื่อแม่คือ ลลิตา และชื่อพ่อคือเขาเอง ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ฮ่าฮะ นอกจากเสียงเดียวที่แม่บ้านยืนยันว่าเธอได้ยิน ก่อนเธอจะเปิดประตูเข้ามา เสียงเด็กสามคนร้องพร้อมกันว่า พ่อเราอยู่กับพ่อแล้วนะ และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หลังนั้นอีกเลย เพราะทุกคืน ผู้คนที่เดินผ่าน ต่างยืนยันว่าพวกเขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเห็นเงาเล็กๆสามเงา ยืนมองออกมาจากหน้าต่างห้องนอนเก่าของลลิตา แน่นอนต่อไปนี้คือตอนจบของเรื่องเศรษฐีตัวสั่น เมื่อเจอเด็กขอทานสามคนหน้าตาเหมือนภรรยาเก่าความลับที่เขาทิ้งไว้กำลังกลับมาเล่นงาน ตอนจบนี้จะปิดเรื่องอย่างสมบูรณ์แบบสะเทือนอารมณ์และหลอนติดอยู่ในใจผู้ฟัง หลังจากเหตุการณ์วันนั้น คฤหาสน์ของวิบูลย์ถูกปิดตาย ทรัพย์สินทั้งหมดถูกโอนให้มูลนิธิเด็กกำพร้า ตามคำสั่งเสียที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเขียนไว้ตอนไหน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย มีคนเล่าว่าเห็นเด็กสามคนเดินวงเวียนอยู่หน้าบ้าน บางคืนมีเสียงหัวเราะปะปนกับเสียงร้องไห้ ดังลอดออกมาจากห้องชั้นสอง ผู้คนพากันขนลุก แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ แม้แต่นักข่าวหรือยูทูบเบอร์สายล่าท้าผีก็ยังเงียบ ไม่มีใครกล้ากลับไปเหยียบที่นั่นอีก ส่วนหญิงขอทานกับเด็กสามคนที่เคยขอเงินวิบูลย์ในวันนั้น ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขาอีกเลย เหมือนพวกเขาไม่เคยมีตัวตนมาก่อน หรืออาจไม่ใช่คนตั้งแต่ต้น สิ่งเดียวที่ยืนยันว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริง คือภาพจากกล้องวงจรปิด ที่บันทึกภาพของวิบูลย์ในคืนสุดท้ายของชีวิตกำลังยืนอยู่กลางห้อง พูดกับอากาศว่างเปล่า ก่อนจะล้มลง และเงาเล็กสามเงา ที่ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา แม้ภาพจะเบลอ แต่เสียงสุดท้ายที่ชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดคือเสียงเด็กๆพูดว่า พ่อเราจะไม่ปล่อยให้พ่อเหงาอีกต่อไป แล้วเงาทั้งหมดก็หายไปในความมืดตลอดกาล ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นที่ดัดแปลงให้เข้ากับเสียงบรรยาย หรือเพิ่มความหลอนเฉพาะจุดใดบอกได้เลยครับ